สวัสดีครับ น้าๆ คนมักหาอยากหากินทุกคน มื้อนี้บ่าวอีสานก็ออกจัดส่งนะครับ ออกเดินทาง 13 คู่นะครับ ก็สิเป็นด้ามจับเป็นสีเขียวนะครับ แต่ว่าในกล้องเฮาแนมเบิ่งอาจสิเป็นสีฟ้านะ ด้ามจับสีเขียวนะครับ ได้ท่อหดมาใหม่ กับท่อหดเหลืออยู่ประมาณสี่ห้าคู่นะครับ สีดำเบิดแล้ว แล้วก็ได้เป็นสีเขียวกับสีฟ้า แต่ว่าในกล้องมันเป็นสีฟ้านะครับ แต่ว่าข้างนอกนะเป็นสีเขียวนะ ก็ขอบคุณนะครับที่สนับสนุนบ่าวอีสาน มื้อนี้ก็ใกล้สิปีใหม่แล้วครับผม ก็ผู้ใดอยากสั่งจองก็ฟ้าวมาแหน่เด้อครับเด้อ เพราะว่าคิวจัดส่ง มื้อจัดส่งอีก 24 ครับ มื้อนี้วันที่ 22 นะครับ ก็ 2 มื้อนะ ก็ผู้ใดคันอยากเอาไปสั่นปีใหม่ก็ฟ้าวนะครับ วางแผนล่วงหน้านำ บัดเทื่อคิวมันเต็มนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่คอยซัพพอร์ตบ่าวอีสานนะครับ ก็สิพยายามเฮ็ดออกมาให้ดีที่สุดนะครับผม นี่ก็เป็นด้ามสีดำนะครับ ผมก็อยากไปสั่นคือกันนะ อยากไปสั่นใจสิขาดนะ น้าๆ เพิ่นก็อยากให้เทสให้เบิ่ง ก็ออกไปนะ คันสิว่าม่วนเด้ สิว่าตั๋วก็เอาไปสั่นเอาเองนะครับ เอาไปสั่นเบิ่งนะครับ คันผมบอกว่าม่วนน่ะ ก็บ่มีผู้ใดเชื่อดอก บ่มีไผฮู้นะครับ แนวแต่ละคนก็มักสั่นบ่คือกันนะครับ แต่ว่าสำหรับผมก็อยากเอาไปเทสนะ เพราะว่าเสียงมันม่วนนะ ก็อยากเอาไปสั่นให้น้าๆ เบิ่ง อยากให้ทางบ้านเพิ่นได้เห็นว่ามันเป็นจั่งใดนะครับ หมายนี่มีแต่หมายงามๆ เลยนะครับ คันบ่ได้สั่นช่วงนี้ก็คือพุ้นละ ผมเฮ็ดงานอยู่ปราจีนเนาะ ก็สิกลับสารคาม ส่วนสิกลับมาก็สิอีกประมาณ 3 อาทิตย์นะ 2-3 อาทิตย์ โอ้ ย้านแต่เขาเจ้ามาล่าไปก่อนนะครับ ก็จักสิเป็นจั่งใดก็ฝากไว้นำครับผม ผู้ใดที่หาหมายไว้นะ อยากได้ตอกไปสั่นก็ทักมาสอบถามไว้ซะก่อนก็ได้นะ อยากให้สั่งล่วงหน้านำ บ่แม่นว่าเห็นหลายแล้ว ทันปีใหม่บ่ครับ ทันปีใหม่บ่ ผมก็เร่งให้อยู่นะ ลางเทื่อก็นอนตี 1 เที่ยงคืนตี 1 ตื่นตี 4 ตี 5 จั่งซี้นะครับ ก็ฟ้าวให้อยู่ แฮ่งติดงานพร้อมบัดนี้ ก็สิพยายามเฮ็ดให้ได้เร็วที่สุดนะครับ ก็รับออเดอร์มื้อละ 13 คู่นะ ก็ติดจองไป 2 มื้อนะ ก็ขอบคุณทุกคนนะ คิดล่วงหน้าไว้นำเด้อครับเด้อ วางแผนล่วงหน้าไว้นำ คันอยากสั่นปีใหม่ก็ คันแม่นคิวยาวจัก 3 มื้ออย่างเงี้ยก็คิดเผื่อนำนะครับ สำหรับคนที่อยากได้ตอกไปสั่นนะครับ ก็ฟังเสียงกันก่อนนะ ก็สิเอาแบบเสียงนุ่มๆ นะครับ เสียงสำหรับมือใหม่เอาไปลองสั่นเบิ่งครับผม 30-40 ตัวเขาก็นี่ละ ตอกเนื้อนี่ละนะครับ แต่ว่าตอกติวก็มีนะครับ ถ้าผู้ใดอยากเอาไปสอดแจ้งก็ลองเบิ่งได้ครับผม เดี๋ยวคลิปต่อไปผมสิมาเฮ็ดคลิปแนะนำนะครับ ในการเลือกซื้อตอกนะ ว่ามือใหม่ต้องเลือกจั่งใด เลือกแบบใดให้มันเข้ากับเจ้าของนะครับ ก็เดี๋ยวให้มีเวลาเฮ็ดคลิปก่อนครับ ก็ฟ้าวนำอยู่นะ หาสถานที่การถ่ายทำก่อน ทุ่งนาพุ้นล่ะผมนะ ก็ฟังเสียงไปนำครับผม สิเป็นเสียงแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับ ทุกคู่ต้องออกเป็นแบบนี้นะ สั่นให้ได้แบบนี้นะครับผม เคาะก็ได้ อ้อนก็ได้ จับจั่งใดก็ได้ คันจับแบบนี้บ่ถนัด จับแบบนี้ก็ได้นะครับ แบบนี้แฮ่งแต่สิง่าย ไอ้ตัวนี้มันสั่นยากแหน่ เพราะเปิดพัดลมใส่นะครับ เบิ่งไอ้ลมมันติงนะครับ เปิดพัดลมใส่ก็ยังสั่นได้นะครับ สั่นได้สบายนะครับ ออกไปต้องสั่นได้แบบนี้นะครับ บ่แม่นว่าแบบจั่งใดล่ะ คันยากของแต่ละคนก็บ่คือกันอีกเนาะ เนี่ย คันเฮาสั่นบ่ได้หนู ให้เฮาเบิ่งว่าเฮาสั่นได้แบบนี้ยังนะ ให้พยายามให้ใบมันตีถี่ๆ กันซะก่อนนะ คันใบมันถี่ๆ แล้วยังบ่ได้หนูนะ ทักมาเลยครับผม ทักมา โทรมา โทรมาสอบถามครับผม ผมก็สิถามแค่สองสามคำถามล่ะ ว่าหม่องหั้นเขาเจ้ามาหาหลายบ่ แล้วก็ขอเบิ่งการสั่นแค่นั้นล่ะนะ ก็สิถามแค่สองสามคำถามแค่นี้ คันบ่มีปัญหาอิหยัง คันตอกมันบ่ดีนะ ส่งกลับมาเลยนะครับ เดี๋ยวสิโอนเงินให้ หรือว่าสิอยากได้ตอกไปเปลี่ยนใหม่ก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนนะ กันนี่สั่นให้มันได้จั่งซี้ อันนี้แค่เปิดพัดลมใส่พร้อมนะครับนี่ ย้านว่ามันบ่ทนลมนะ เปิดให้เบิ่งเลย เห็นว่าใบตอกยังสั่นอยู่นะครับ เนี่ย เปิดพัดลมใส่นะครับ เนี่ย สั่นให้มันได้ถี่ๆ นะครับ คันสั่นแบบนี้แล้วหนูยังบ่เข้านะ โทรมาสอบถาม หรือว่าเบิ่งคลิปผมก่อนก็ได้นะ การเข้าหมายการหยังก็มีส่วนคือกัน แต่ว่าตอกติวนี่เอาไปตากแดดนำแหน่เด้อ ไม้มันยังบ่ได้แห้งดีปานใด ถ้าผู้ใดได้ไปแล้วยังเขียวๆ แบบนี้ เอาไปตากแดดนำแหน่ครับ ผมตากอาจจะได้แค่แดดสองแดดจั่งซี้ มันสิบ่แห้งดีนะ เอาไปตากแดดนำ ก่อนสิออกหมายก็ตากแดดนำเนี่ย สั่นให้มันได้จั่งซี้นะครับผม ก็ฝากไว้นำครับผม ตอกนักรบ ช่องทางการติดต่อก็คือเก่าหั่นล่ะ เบอร์โทรศัพท์ 0949085627 นะครับ ไอดีไลน์ KANG41 นะครับผม เฟซบุ๊กก็ฤทธิไกร คำดุงนะครับ ถ้าทักมาทางเพจ ผมบ่ค่อยได้เข้ามาตอบทางเพจนะ แต่ก็สิพยายามหาเวลามาตอบนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ซัพพอร์ตนะครับ ก็มื้อนี้ออกเดินทางก่อน เดี๋ยวไปส่งให้เพิ่นก่อน เดี๋ยวสิบ่ทันสั่น เดี๋ยวบักบ่าวอีสานมึงมาคาโม้อยู่นี่ มึงฟ้าวส่งมาให้กูแน่ละ ขอบคุณครับผม มื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ